แล้ว HoN_BoYa ช็อตนี้ HoN_BoYa เคาะไป HoN_BoYa เคาะไปกับ new setting ของเขา เคาะไปกับ new setting แล้วมึงแถบไปแล้ว เคาะว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวตัวคิดแม่มันเป็นเซตสามอะ
ถ้าเป็น เซตสองเรียบร้อยไปแล้ว
อุ้ยแล้วฮอนโบย่าบอกเลยว่าได้เฉียบเฉียบนะเฉียบเฉียบอยู่นะฮะ กดดันศัตรูได้พอสมควรนะฮะ หรือว่านี่เป็นทางของเขานะฮะ โบย่าผ้าพันเจ็ด
สวัสดีคนดูทุกคนครับพอดีไม่ได้อ่านว่า
แปดร้อย ดีพี ไอ
สี่ร้อย
อ๋อสี่ร้อยฮะขอโทษด้วยพอดีนักพากย์ไม่ได้จำ เปลี่ยนทุกวันเลย
<laughs> เดี๋ยวผมเป็นไมค์คู่พี่เอง
เป็ดป๊อกชอบมุงเนี่ย
เอาละครับผมพี่โฟกตอนนี้วงอ่าเป็นวงแปดที่เราจะเข้าวงเก้า
ครับผม
ตอนนี้เอ่อผู้เล่นจากมิด
ฮอนโบย่าต้องออกก่อนศัตรูนะเอ้ย
เอาละศัตรูน็อกไปหนึ่งครับท่านโดยการที่เราเออ
ยิงชื่อเอา
แล้วใจเข้ามานะฮะกับ setting ใหม่สี่ร้อยของเขาเนี่ยฉีกขวาไปแล้วฮอนพยาศัตรูฮอนพยาขอได้โดนกินสองด้านเดินมาแจ็บฮอนพยาลงไปโอ้ยอดเลยนะครับแม่สุดยอดเลยช็อตนี้คิดว่าครับเป็ดป๊อก
กระจอก
มึงก็เติมเยอะๆหน่อยดิไอ้เหี้ยกูก็พากไม้หนึ่งหนักๆเออมึงก็เติมให้พี่ให้ช่วงหายใจหน่อย
<laughs> อ๋อครับ อ๋อ
เฮ้ยมาไฟมาหลังกู
ไม่เคยดูกังฟูแพนด้าเหรอ
ไอ้หวานไอ้หวาน
จิกกะดู
ขับผ่านกูไปเพื่อน
มอไซค์
ทะลุไปเลยทะลุไปเลย คันเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ขอบคุณแบงค์เตอร์ด้วยนะครับมีน้ำใครสิบเอ็ดเดือนแล้วขอบคุณมากครับ
ใช่ปะ กังฟูแพนด้า
ไปแล้วอ่ะไปนี่แล้วอ่ะ
บักกี้มาอีกคันหนึ่งหน้าผมพี่โฟก
ผมจะไปตัดลายรถมัน
เออกูกู
ไอบีบีบีมึงอยู่บล็อกหมู่บ้านได้จับหมู่บ้านบล็อกได้ขับเจอแน่นอน
โดนโดนโดนบักกี้อะโดนชุดหนึ่ง
แล้วมึงระวังมอไซค์มาร์คสามนะไหม
เอสมีกีมีดูอี
อีกคันโดนโดนไปคันละสองชุดเลยน็อกตัวหนึ่ง
สวยโบย่าบอย
ไอไอบีคันหนึ่งหน้ามึงอะโดนไปประมาณเม็ดสองเม็ด
ไปซื้อธนวัฒน์
สวย ฟังกูอีกคันหนึ่งอยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่บี
โอเค
มอไซค์มอไซค์กูต้องหามอไซค์ก่อนพี่โฟมาหาผมหน่อยพี่
มอไซค์น่าจะไปไกลป่ะบีกูอยู่กับมึง ระวังหลังขึ้น
Kiss me
พี่โฟตามให้หน่อย
มาศพด้วย
kiss me do it
พี่
เออเดี๋ยวกูตาม
now
ก็ว่าทำไมคุมยาก
นายเพื่อนมัน เฮ้ยความพี่
เฮ้ยสวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีครับขอบคุณบิดด้วยนะพี่สวัสดีครับสวัสดีผมด้วยนะครับ ก็อยู่แคมป์ครับนอน นะนะคน
บอกอะไรพี่หลบไปพี่
พี่โดนเพื่อนมันพี่โดนเพื่อนมัน
โดนยิง
หาเพื่อนมันไม่เจอว่ะ
อยู่ในหมู่บ้านใช่ไหม
บ้านสองตัวใช่ถูกต้อง
ไปเรื่อยเพื่อนก็บวกกันกระจุย ไอ้สัส
ตัวจะรั่ว
เหลือจะรู้
แหมไวเหลือเกิน
ขอบคุณสุขภาพและขอบคุณครับ
ไวจริงนะพ
คามิจับปรือ
คมิตรปราด
ก็มีตำปรุด
อีกสลึงกระตึงอาด
สนุกจังครับ
กระเหมียวตำดิวกระมุงกระมุงจุง
เฮ้ยหน้ากูตัวนึง
ก็มีจับปะลึงกระบึงกระบ้างหงาม
พอใจไหม พอแล้วก็เลิกร้องนะไอ้สัตว์
<laughs>
อ่ะได้บ่ถ้างั้นอีกที่หนึ่งแล้วถ้าหน้า
เอออาจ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 จะขึ้นมาจากแซน
แหมตอนนี้ชอบ
ทีหลังทีหลังลงไปร้องเองด้วยนะไอ้สัส
โบโบสู้สู้โบโบสู้สู้
ไม่เดียวตายเลยอยู่ในซอกนี้มีสองตัว
เจ็บไหมนับเจ็บไหมนับ
สามตัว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 อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
สวัสดีครับน้องเฟิร์น้
โอ เชดหมู่บ้านกัดกูไม่ปล่อยเลย
เคยดูพี่เล่นรัดเหรอ
โอ้ย ที่ไหนบอกอยู่ไหนบอก
อยู่ตรง mark สองกูเลยสามตัวเลยเพื่อน
อีกทางพี่อยู่เลย
มาร์คสองสามตัวจัดไป let's go boy
มันน่าจะเข้าหมู่บ้านในความคิดกูอะ
โอเคเข้าหมู่บ้าน let's go boy
ซัดนี่เลยละกัน
วงยังวงเราอยู่
เล่น
let's go boy
ฝึก ยังพับจีอยู่ไหม
พี่โฟระวังมันเดินมาหน้าพี่
เฮ้ยพังโกช่วยด้วย
ถ้ามากูก็ซัด
ไอเป็ด จริงๆมึงมึงมันห่างไกลไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่หินนี้อยู่หิน mark สามอยู่หิน mark สาม
ไอโบรอบ
หลบแล้วหลบแล้วเพื่อนกูอยู่บนเขากูไม่มีปัญหาอะไร
พี่โฟกเรารอมันวิ่งข้ามบ้านได้ปะ
ทำไมมันเห็นกูวะมันเห็นกูอ่ะบีมันเห็นกูจริงๆ
อ้าว ไม่พี่เราต้องรอมันข้ามเนี้ยเนี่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 ย
อันนี้ แล้วมันไม่เห็นพี่หรอ
ไม่ mark สามมันเห็นพี่เว้ย ตัวค้ำอ่ะ
มันก็เห็นมันก็เห็นกูได้ยังไงไม่รู้กูวิ่งเขามาเนี่ย
ไม่มันมองมันพีซ้ายมองกูจริงๆนะเว้ยกูเลยต้องยิงเมื่อกี้
ไปไหนอะ
โบโบลองนี้มึงเปิดจุดไปแล้วใช่ไหม
ไอเป็นไงบ้างมึงอ่ะ
ใช่เปิดไปแล้ว
เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันขับรถผ่านหน้ากูไป
กูจะได้ไม่ขึ้น ไปเล่นไงเป็ดเดือปะ
โอเคกูรอยิงเพื่อนมันเพื่อนมันขับเมื่อกี้มา
ท่านี้มันท่าอย่างงี้มันไฟยื้อแล้วอ่ะ
เอากลางวง
ยิงไม่ตาย
ไม่ก็ไปช่วยไปเล่นไก่เป็ดป๊อก
เออเล่นไก่เป็ดดีกว่า
มันโดน
กูยิงมันไม่ตาย
กูกลับแล้ว
มันจะวนมาฆ่ากูแล้ว
กูช่วยทนายเป็ดก่อนเดี๋ยวมา
ไม่
มองหน้ากูทำพี่อะไรอ่ะ
ไม่นะไม่จริงไม่
มันเจ็บโคตร
แปลกๆละแปลกๆละ
สี่ตัวสี่ตัวเดี๋ยวติ๊กให้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่
เอออยู่นี่อยู่นี่แล้วก็อยู่นี่
เดี๋ยวกูกดตรงนี้ให้กูกด
อ๋อเออนี่ว่า
mark สามให้ได้แบบ fucking easy bro
เออ กูกำลังจะไป
ไอ้อ่ะมึงมึงไปหาพี่โฟสเดี๋ยวกูกดเดี๋ยวเดี๋ยวกูกดตัวนี้เองเดี๋ยวกูกดตัวนี้เอง
เวมาสามกับพี่โฟก มึงระวังบ้านนั้นสองตัวนะโบ
ด้วย
เออ
อย่าลืมว่าตี้เก่าที่เราเก็บมันไปสองอ่ะ
เดี๋ยวกูปิดมุมมันบี
โอ้โห
โอ้โหหาฮา
เจ็บอีกห้องน้ำเจ็บ
ดู mark สามให้
มันจะกลับมากี้หนี
ไม่เห็น mark สามนะ
เจ็บอีกหัวแตก
ได้ตัวหนึ่งแล้วเปล่าบ้านได้เป็ดหรอเปล่า
มักยักอ่าเมื่อกี้แตกยางเมื่อกี้แตกแล้วสามสิบ
ดู ดูรวมๆอยู่ หัวแตกตัวนึง
เจ็บอีก
บนเขาหัวแตกเขาที่เป็ดมา ตรงนี้ mark สามหัวแตกเสื้อส้ม mark สามคือเสื้อส้ม
เมื่อกี้จะตาย
มีพี่คำนะ
เมื่อกี้จะตาย
กูจะไปฆ่ามาร์คสาม
งั้นมึงไหลขึ้นขวาไปได้บีขวาสุดๆอ่ะเฮ้ย
ใช่ผมจะออกขวาไกลๆ
mark สามหนีไปแล้วบีขับรถหนีไปแล้วรถกระบะ
ไปไหน
นี่ไงดูจอกูดิ
เมื่อกี้จะตาย
ไปนู่นแล้ว
บักกี้ไปไหน
เมื่อกี้ไปนู่นแล้ว
พอเห็นไผ่แหวว reset reset พวกเรา
reset
ภารกิจได้ยกเลิกแล้ว
มึงจำไอ้หลุมมึงจำไอ้หลุมที่กูซัดมันสามตัวได้ปะ
ทางห้องงานตอบด้วย
ไม่ได้
มันอยู่มันอยู่หลุมนั้นเลยไอ้บี
อ๋อเออ
นายมันขับมันขับเออ
ไม่ได้เข้าบ้านเหรอ
หลุมไหนวะเย็ดแม่
เออมันไม่ได้เข้าบ้าน
กูไม่ได้เล่นกับพวกมึงด้วย
ไอ้หลุมเมื่อตามเมื่อกี้เนี่ยมันขับมันขับเมื่อกี้มารับเพื่อนอยู่
เนี่ยหลุมเนี้ยพี่มาหนึ่งอ่ะ
เออโดนไปสองนัด สองเอ้ยโดนไปสองนัดเพื่อนตัวซ้อนตัวซ้อนบีอาจจะยิงได้ขับขึ้นเขาไปแล้วขวาหน้ามึง กับส้มกูเห็นป่ะเห็นป่ะขึ้นเขาไปละ
โอ้ยเดิม
มึงไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นไม่เห็นเป็นเดินเป็นเดิน
มันไปไกลแล้วมันไปไกลแล้วมันไปไปไปอย่างนี้เลย
คิดมีคิดมีดูอิทนาว
คิดมีคิดมีดูอีทนาว
เออนี่มีคนนะมาสี่เกีย
ดูอิท now
ดูอิทนาว
น็อก
ดูอิทนาว
เมื่อกลับกลับเอาโกกลับเอาโก มากลับกลับเอาโก
อะไรมึงพูดอะไรวะ
พูดที่อะไร
โอ้ทีมอย่างงี้เว้ยออกดีกว่า
เออออกไปดิกูไม่ได้ว่าเนี่ย
เล่นไหน
อุ้ยโอ้โหไม่ตายเฮียโชคดีไป
อะไรนะเพื่อน
เล่นไหนเล่นไหน
นี่ไงมารวมฟลัมก่อน
เย็ดแม่ตีลังกาไปทีเฮียขออีกทีนึงอีกทีนึง เย็ดแม่
ขึ้นไปดูไฮกราวดีกว่า
ไม่ต้องรับกูนะเดี๋ยวกูวิ่งไปเอง
เออก็ไม่ได้การรับไปแล้ว
ดูอิทนาว
มีดูอีทนาว
เฮ้ยรถแรงนะโก รถแรงนะโกประมาณตรงนี้เอา mark กูอยู่ไหนประมาณนี้ mark สาม mark สามเห็นไหมดาเซียสีฟ้ารถแรงสีฟ้า
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับไม่ได้ดูเลย
สองคน หัวแตกเอาคนซ้อน
เห็นแล้ว
คนซ้อนหัวแตก
สเปรย์ได้โอ้สเปรย์ได้
โอ้ยเหี้ยไกลไปแล้ววะ
โดนอีกโดนอีกโดนอีกคนขวา
หัวแตกแล้วว่า
มันมีสองคนว่ะ
เออสองคน แตก
ข้างหน้าเคลียร์ข้างหน้าเคลียร์ ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยมีคันหนึ่งที่เดิม อีกคันที่เดิม
เฮ้ย
ไฮไลท์น้ำเงินใหม่ เปิดประทุนสีดำ
พี่ต้องมาท้อ
รอได้ปะวะ
เฮ้ยรถผ่านนะกู วิ่งล้อวิ่งล้อล้อแตก
แตกเป้ายางอ่ะ
แตกแล้วไอ้เหี้ยแต่มันไปต่อได้ไอ้สัตว์
เห็นแม่มันเปลี่ยนยางอะไรไอสัตว์
โอ้ อะไร
ห่วยเอ้ยแม่งพกยางอะไรสัตว์
เออไอเหี้ยแม่งเปลี่ยนเป็นแบบ
น่า work ว่ะถ้าอย่างนี้เราเรา
คิงแมนอะเคยดูคิงแมนไหม
ตามมัน
ที่ล้อมัน
ตามมันก็ได้นี่หว่า ผ่าน
ใคร
เฮ้ยมีคันหนึ่งกำลังขึ้นไปหามึงไอ้หาพี่โฟกหาพี่โฟก
เอามาสิไอ้เหี้ย
พี่ได้ยินเสียงมันเอง
เร็วครับ ไหนอยู่ไหน
เป็นรถเอ่อรถใหญ่ รถกระบะ
เฮ้ยซ้ายพีร้อยแปดห้าวิ่งอยู่
เอออยู่นะกูอยู่นะกู อยู่นะกูอยู่นะกูเป็ดรอรับหน่อย
ไม่ตรงนี้มีตรงนี้มีพี่
ไอ้เชี่ยกูวิ่งไม่ทัน
เอาแล้ว
โอ้เม็ดเดียวไม่ต้องทอนคุยเอ้ยโบนัส
เห็นได้แล้ว
โบนัส น้อยไม่เดียวเป็นยังไงเนาะ
เจ็บอีกเจ็บอีก
ไม่หล่นเลยเหรอวะ
เออเฮียเอ้ย
โอ้โดยนัดหนึ่งเจ็ดเลย
เฮียยิงกว่าเม็ดเดียวเอง
ยางแตกด้วย
เฮ้ยอีกคันนึงอีกคันนึงไปทางเดิม
อ้า
แต่คันนี้ออกนอกวงว่ะ
อ้าอ้าอ้า กูรอดไอ้เฮียมาเดวัดสดมาเด
ไหนวะเป็ด จอดเหรอ
น็อกวงน็อกวงไอตัวที่กูยิงแต่แรกน่ะ
พี่โฟอีกคันหนึ่ง
เออกูเห็นแล้วโบ กูเข้าใจคันเนี้ย
ไปไงครับพี่เต้
มันคว่ำนี่ กูเห็นรถมันคว่ำอยู่คันหนึ่งเป็ด
ไม่มันคือคุณภาพกัน
โบโบ มันเงียบแล้วว่ามันน่าจะรอ
ไหนก็ไม่รู้ไอ้ตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยมันแม่นยังวะไอ้เหี้ย ต้องปั๊มยา มาช่วยมาช่วยหน่อยเฮ้ย มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เออเอาให้พี่โฟกขับรถไปกูกำลังจะไปเอารถ
ก็ต้องว่าเป็นตัวเองก่อนเป็ด
เออ .exe หมดอายุสินะ
กูออกไม่ได้
ไอ้เหี้ยยิงโดนไม่เดียวอย่างเย็ดแม่
ไม่พี่สวัสดีพี่ ครับ
ที่มารับครับ
ผมกูสวนไปนัดนึงดึงเลยพี่ ตัวนี้ลงมาไม่เป๊ะเลย รถหงายท้องอยู่
โดนเม็ดเดียว ไม่ต้องถอน โอเคปะเรามูฟไปมาร์คสี่ดีกว่า
ยังอยู่อยู่นะยังพลิกสู้กูอยู่เลย
เดี๋ยวไปตรงที่ละ
มาดิตัวเดียวเอง
เออตัวเดียวแต่กูยิงสู้ไม่ได้อะกูเปิดทั้งตัวมันเปิดแค่หัว
เฮ้ยยัดแม่หลังเนี่ยเฮียทำไมหัวแตกกูเวนี้วะ
เฮ้ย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  มันโปมันโป
ถอยถอย
เออยิงดึงหน่อยดึงดึงด่วนเลย
มีสโมกแล้ว
ต้องดึงไม่ฟอก มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่หมากูเลยหมากูเลย
เออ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 
ไม่ต้องวัดแล้วไม่ต้องวัดแล้ว
มันโผล่ไอเป็ดมันโผล่แค่หัวเราโผล่ทั้งตัวเราสู้มันไม่ได้
มาฝั่งกูไหมมาฝั่งกูไหมเพื่อน
เจอละเจอละเจอ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
กูออกไม่ได้
ยิงให้มันเจ็บแล้วขึ้นรถ
พวกกูออกไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ไปแต่พวกกูออกไม่ได้
เจ็บมัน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 เจ็บ
เออขึ้นรถขึ้นรถไปเป็ด
ไปนะ
ยังไปสวัสดีครับไปทุกคนด้วย
เป็ดคำไว้ก่อนเป็ดคำไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปรับเป็ดอีกทีนึง บีขับไปเลยบี
เจ็บอีก
น้องชายน้องชาย
มาดิเฮีย
สวย very good เจ้าเด็กในคำทำนายภูมิใจเจ้าจริงๆ
ทำบังเกอร์ปิดหลังด้วยนะอย่าลืมว่าหลังเรามีนะ
ได้ครับ
แปะข้างบนเลยก็ได้สวยเป็ด
กูขึ้นมาสูงไม่ได้เป็ดกูยางแตกเพื่อน
เออ
ไปไปไป let's go ไหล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 
เดินได้
ตรงกูสวยตรงกูสวยเป็นหลุม
กูกำลังวิ่งขึ้นไป cover หลังให้หน่อย
ครบอยู่ครบอยู่ดูอยู่ดูอยู่
มันอยู่ตรงนี้
ถึงแล้ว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 
เฮ้ยข้างหน้าเป็นควันบึ้บบับเลย
พี่โฟมันอยู่ใกล้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยกูไหลขวามาซัดได้นะเว้ย
ไปดิพี่รออะไรอ่ะ
ก็ไปเดี๋ยวพี่
ไอ้ผมล็อกให้ไป
เฮ้ยเนี่ยหลุมหน้าเราเนี่ยก่อนแล้วเนี่ยลงลงไปหน่อยเดียวเนี่ยดูขวาบนไว้หน่อยดูขวาบนไว้หน่อยคนนึง
เออเออ
เออกูรู้ทางกูเล่นขวาบนให้กูเล่นขวาบนให้กูเล่นขวาบนให้
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่วิ่งวิ่ง
มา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 เดินเดินบีพักได้แล้วเดินบีพักได้แล้ว
โอเคโอเค
กูฉีกกูฉีกเองเป็นตัวฉีก
ตัวไกลเจ็บตัวไกลเจ็บอ่ะ ขวายิง
ขวาเจ็บมาก
พี่โฟก็จะได้พี่โฟจะได้ตัวขวาฟรี
ช่วยเป็นหน่อย
ขวาเจ็บมากพี่โฟสอยู่ตรงต้นไม้
รอก่อนเออเออรอก่อนรอก่อนพี่โฟ
เฮ้ยโยยัดแม่มี เรียบร้อยมีเนียนตรงนี้หนึ่งตัว ใต้ตีนซ้ายใกล้บี
แป๊บนึงแป๊บนึง หน้ากูเลย
โอ้ยเอ้ยจะฉีกอยู่แล้ว
ตัวฉีกตัวไกลน็อกตัวขวาน็อก
สวย
โอเคกับตัวใกล้ก็น็อกแล้วเหลือตัวเหลือตัวไกลมาก
เออ
ไกลมาก
มีไกล
เฮ้ยตะโบไอบีบีไม่ได้ขับดอมาละมามาชุบมาชุบ
หัวแตกหัวแตกลงแล้วหนึ่ง
ได้อยู่นะ
พี่โฟกข้างก่อนพี่โฟก
เฮ้ยมันขับรถมามันเอออยู่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยปล่อยกูก่อน
เออ
น่าซัดกูละ
พี่ครบอยู่
โหมันชุบไม่ทันพี่ต้องให้พี่ขาดไม่ได้ละ
ใช่พี่ต้องคายเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าวง
ลาก่อนห่วยเอ้ย
ชุบอยู่
เฮ้ยบีสายสาย smoke สาย
จะร้องว่ะ
smoke ตาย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 ป่ะอ๋อโอเคขวา smoke ตายแล้วตายแล้ว
ตามเพื่อนมันกูตามเพื่อนมันกูตามเพื่อนมัน
กู
โอเค
ขอ smoke ลูกนึงขอ
ทำอะไร
smoke ลูกนึงเผื่อกูน็อก
กำลังเก็บกำลังเก็บกำลังเก็บ
เอาไป สโมก
มันยิงกูไม่โดนว่ะ
ตรงกูรอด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 
เออกูรอดเลยแม่งยิงกูไม่โดน
เออแห้งเลยไอ้เหี้ยจะฉีกแล้วผมเหรอนี่ไงเดี๋ยวได้
แม่งยิงไม่โดนเฉยรอดเลยเหี้ย
มันมีหน่วย หน่วยสอดซุ่มอยู่ข้างๆเนี่ย
สวยไปพี่โฟก
กูวิ่งนะไปละ
วิ่ง
กูจะไปหินหน้ากูหน้ากูมีหิน เจ็บบอกนะที่มันอ่ะ
เออ ต่อกูแตก เซฟป่ะ
save save save
โอ้ย โอ้ยเด็กในคำทำนาย โอ้ย
ระดับ
เป็นบอสไปกินข้าววะ
ไฟใส่มึง กูกดอยู่พี่เรื่อยๆสองตัวไกล
รู้จักระเบิดลอยฟ้าปะอ้าว
เอา <laughs> เท
โลโลโล
แม
เทเทเท
่ ระเบิดเทระเบิด และนี่คือตัวความหวังของมิดสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะคุณผู้ชม
มันเหลือมันเหลือแค่สองอ่ะ ไอ้โหมันเหลือแค่สอง มันมีคนยิงได้หนึ่งคน
ฮอน โบย่า
หนึ่งคนดึงอยู่ ตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้ว
เฮ้ยมอไซค์ขับมอไซค์กันครับ
มอไซค์ยางแตกมอไซค์ยางแตก
อะไร
แล้วฮอนโบย่าพุสโมมาสี่ลูกในช็อตนี้ครับไม่น่า save ธนวัฒน์ได้เลยนะครับด้านหน้าเป็นศัตรูสามคนเนี่ยนะครับ
สี่ตัว
วงหกเก้าอะไรครับเรามาเอาใจช่วยไมเทียสกันนะครับ
กูโดนมึงดูดิ กูโดนเม็ดเดียวอ่ะเกาะแตกอ่ะเลือดกูลดเท่านี้เลยอ่ะ
สูญเสียเกาะไปแล้วนะครับทุกคน
โอ้ยเอ้ยแล้วกูคือกูโดนระเบิดลูกแรกมันแล้วกูหูอื้อว่ะ กูไม่สามารถฟังเสียงระเบิดที่แก๊กกูขว้าง
เรามาดูเอสอาร์เขากัน
ครับไม่เป็นไร
ได้
พอมยาเข้าไป
โบวีก้อน
พอมยาเข้าไป รีโหลดครับ แหมสถานการณ์ค่อนข้างเครียดนะฮะ
ก็อยู่ในวงแล้วใช่ปะล่ะ ลงไปต่ำซ้าย
ไม่ได้เปิด
ได้ปะ
โกดังน่าจะรออยู่ปะ
กูอยากฆ่าแม่งว่ะวัดสุดกับแม่งเลยดีกว่า
ไม่มึงก็รอดิ
แล้ว HoN_BoYa ช็อตนี้ HoN_BoYa เคาะไป HoN_BoYa เคาะไปกับ new setting ของเขา เคาะไปกับ new setting แล้วมึงแถบไปแล้ว เคาะว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวตัวฉันแม่มันเป็นเซตสามอะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเซตสองเรียบร้อยไปแล้ว
อุ้ยแล้วฮอนโบย่าบอกเลยว่าได้เฉียบเฉียบนะเฉียบเฉียบอยู่นะฮะ
ดีนะไอ้โหมียาเยอะ
กดดันศัตรูได้พอสมควรนะฮะ
เจ้าโบเล่นยาโคตรคุ้มเลย
หรือว่านี่เป็นทางของเขานะฮะ
หากิน
โบย่าผ้าพันเจ็ด
น้อยเฉย พอดีคนดูทุกคนครับพอดีไม่ได้อ่านมาว่า
แปดร้อย ดีพี ไอ
สี่ร้อย
อ๋อสี่ร้อยฮะขอโทษด้วยพอดีนักพากย์ไม่ได้จำ เปลี่ยนทุกวันเลย
<coughs> เดี๋ยวผมเป็นไมค์คู่พี่เอง
เป็ดป๊อกชอบมุงเนี่ยครับ
เอาละครับผมพี่โฟกตอนนี้วงเป็นวงแปดที่จะเข้าวงเก้า
ครับผม
ตอนนี้
ฮอนโบย่าต้องออกก่อนศัตรูนะเอ้ย
ผู้เล่นอยากมิด เอาละศัตรูน็อกไปหนึ่งครับท่านโดยการที่เราเออ
มันยิงที่อื่นแล้ว เราจะออกซ้ายละไกลได้อยู่นะจังหวะนี้ ถ้าเราปล่อยเวลาไป
เอ้ยมึงพากด้วยเหรอมึงเอาด้วยเหรอ
มึงจะพาขี้อะไรแย่ยัดแม่กูไม่พากไอ้
ไม่ กูบอกไอ้โบมันนี่ไม่ได้พากไอ้สัตว์
แล้วช็อตนี้นะฮะ HoN_BoYa เห็นศัตรูอยู่ในห้องน้ำ HoN_BoYa ข้อหัวไป HoN_BoYa กูทำกันปั๊มยาก่อนนะฮะแหมมาพากตื่นเต้นครับ
ต้องซ้ายไกลว่ะไอ้เหี้ยวิ่งออกสายฟ้าไปเลยสัตว์
ไม่เอาแล้วไอ้สัตว์
แล้วใจเข้ามานะฮะกับ setting ใหม่สี่ร้อยของเขาเนี่ยฉีกขวาไปแล้ว HoN_BoYa เห็นศัตรู HoN_BoYa ขอได้โดนกินสองนัดเดินมาเจ็บ HoN_BoYa ลงไปโอ้ยอดเลยนะครับแม่สุดยอดเลยช็อตนี้คิดว่าครับเป็นป๊อก
กระจอก
มึงก็เติมเยอะๆหน่อยดิไอ้เหี้ยกูก็พากไม้หนึ่งหนักๆเออมึงก็เติมให้พี่ให้ช่วงหายใจหน่อย
อ๋อครับ
ใครเขายิงไอ้เหี้ยโบอย่างไรนัดเดียวตายเลยเนี่ย
อ๋อ
แล้ว HoN_BoYa ครับง้างระเบิดถอนนี้ ปาไป ลูกที่สองปาไป
วิ่งดิ
แล้ว HoN_BoYa ปากดดันศัตรูครับเขายังเชิงอยู่แล้ววิ่งไปติดคูณสามของเขาเรามาดูว่าช็อตนี้จะทำไงครับ HoN_BoYa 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 ระเบิดขวามา HoN_BoYa HoN_BoYa
เฮ้ย
แล้ว HoN_BoYa เปลี่ยนเล็กดดนะครับเรื่อยๆจะเป็นสกัดแล้วเปลี่ยนมาไงฮอนโบย่าคนกลางเลย
ก้อนหินก้อนหินแน่นอน
เฮีย
จบอันดับสี่นะครับเอาแชทผมเลยแชทผม
แม่งตายอย่างไวเลยยัดแม่งเกาะแตกเนี่ย
คอมเมนต์แรกมาแล้วผมยิงอะไรวะ